สวัสดีครับวันนี้ก็รับพัสดุมานะครับผม เป็นอะไรนะครับเครื่องมือ หัวจับดอกสว่านตัวนี้นะครับอันเดิมมันชำรุดนะครับผม นี่ครับ หัวเดิมชำรุดมาดูว่าที่สั่งมันจะได้ ตามนี้ไหมนะครับผม เอออู้เกือบโดนมือ <laughs> ถึงกับเออกันเลยทีเดียว มาดูข้างในครับ ก็แพ็คมาดีนะครับ รุ่นเดียวกันไม่เอ่ย ใกล้เคียงนะครับ อ่าใกล้เคียงกันนะครับเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันเลยนะครับ เป็นสว่านไร้สาย นี่ครับอะไรเดิม ตัวนี้ก็จะเป็นหัวใหม่นะครับลองใส่เข้าไปเลยครับ ครับตอนนี้ก็ปื๊ด กึ๊บได้แล้วนะครับผม ได้แล้วนะครับ แล้วก็มาล็อกตัวนี้ เอา <laughs> ยังไม่เข้า อ่า ได้แล้วครับผม เอาแค่ตึงมือก็พอนะครับ โอ้ ก็ใช้ได้แล้วนะครับ อืม นี่ครับ ตัวจับดอกสว่าน โอเคครับผม ก็คุ้มมากนะครับผม หัวนี้ก็ราคาไม่ถึงร้อยนะครับผม สามารถถอดเปลี่ยนได้ครับ ตัวนี้ก็ชำรุดนะครับ ตัวแป้นมันมันพังนะครับ เนื่องจาก มันเนี่ยครับ หัวจับมันขึ้นลงไม่พร้อมกันครับ นี่ครับ พังแล้ว แต่มีอะไรนะครับ สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ไม่ถึงร้อยนะครับ ราคาก็ถือว่าคุ้มมากครับผม ใช้งานได้ปกติแล้วครับผม คลิปนี้ก็มาฝากเพียงเท่านี้ครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกกิจกรรมวันว่างครับ สวัสดีครับ